เมื่อจิตที่ณชาพยายามฝึกฝนเขาอยู่เนี่ยสามารถช่วยส่งแล้วก็รับข้อความให้ณชาได้เรียนรู้ว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เป็นภัยพิบัติที่น่ากลัวแล้วก็รุนแรงอาจจะส่งผลอันตรายให้กับคนในครอบครัวของณชาที่ประเทศไทยได้ วันนี้ณชาจะมาเล่าถึงประสบการณ์พลังงานของจิตนะคะ ที่ช่วยทำให้ณชาได้รู้ข้อความถึงภัยพิบัติภัยธรรมชาติแผ่นดินไหวครั้งนี้เปรียบเสมือนกับการสื่อสารแบบเรียลไทม์เลยนะ ทำให้ณชาได้รู้ทันทีเลยนะคะ ว่ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเวลาที่ณชานั่งทำสมาธิอยู่ที่นี่ คลิปนี้เราจะมานั่งเล่าเป็นวิทยาทาน เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆ เป็นเรื่องราวและพลังงานของจิตที่น่าสนใจและอยากให้ทุกคนเปิดใจฟังไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ Natcha Chavin นะคะ วันนี้ณชามานั่งคุยกันสบายๆค่ะ ที่มุมนี้เป็นมุมพิเศษ แล้วก็เป็นมุมที่ณชาชอบมานั่งมองเทียน แล้วก็มานั่งทำสมาธินะ วันนี้นะคะณชาอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ที่ณชาได้เรียนรู้ในช่วงเวลาของการฝึกจิต แล้วก็ใช้พลังงานต่างๆนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปเรียนรู้เรื่องของการเดินทางของจิตนะคะ เรื่องของสัญญาณและการสื่อสารที่ณชาพอที่จะจับนะคะ ความรู้สึกได้มานั่งเล่าให้ฟัง แล้วก็มันเกี่ยวข้องนะคะ กับเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นนั่นก็คือเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศไทยแล้วก็ประเทศพม่าที่เป็นภัยพิบัติรุนแรงมากนะณชาอยู่ที่นี่ประเทศสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ลอสแอนเจลิสค่ะ ในช่วงเวลานั้นนะณชานั่งทำ candle gazing แล้วก็ทำสมาธิอยู่มุมนี้เลยนะ มีเหตุการณ์แปลกประหลาดบางอย่างเกิดขึ้น ที่ทำให้ณชาคิดว่าณชาต้องทำคลิปนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เป็นวิทยาทานนะคะ ให้เป็นความรู้ แล้วก็คิดว่าน่าจะช่วยเปิดตาที่สามของใครหลายๆคนนะคะ สำหรับใครที่เชื่อสนใจแล้วก็กำลังศึกษาแล้วก็เรียนรู้เรื่องของพลังงานของจิตอยู่ ประสบการณ์นี้นะคะ จะมาช่วยเล่าแล้วก็ตอกย้ำนะคะ แล้วก็จะมาแชร์ให้ฟังนะว่าสำหรับตัวณชาณชาเชื่อค่ะว่านี่คือพลังงานที่จิตช่วยในการสื่อสาร แต่ถ้าใครฟังแล้วนะ ก็อาจจะต้องใช้วิจารณญาณส่วนตัวนะคะ แล้วก็ช่วยบอกหน่อยนะว่าคุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นพลังงานของจิตหรือเปล่านะ เรื่องมันมีอยู่ว่านะคะ ช่วงนี้ณชากำลังฝึกทำสมาธิแล้วก็ฝึกพลังงานของจิตที่เรียกว่า candle gazing จริงๆการใช้ candle gazing ในการสร้างพลังงานของจิตเนี่ย มันคือวิธีการที่จะช่วยเปิดพลังงานของตาที่สาม หรือว่า third eye นะคะ การที่มานั่งทำ candle gazing เนี่ยมันเป็นเรื่องบังเอิญที่จริงๆแล้วเมื่อได้เรียนรู้ไปแล้วคุณจะรู้ทีหลังนะว่าไม่มีอะไรบังเอิญหรอกนะ ณชาฝึกทำเทียนก่อนนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้ว่าเทียนเนี่ยมันเกี่ยวข้องนะจากการอ่านจากการเล่าให้ฟังนะคะ เทียนจะเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมในศาสนาทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาคริสต์นะก็จะมีการจุดเทียนนะคะ ศาสนาพุทธเองก็ใช้เทียนในการไหว้พระนะคะ เทียนเองเนี่ยยังเป็นเครื่องหมายนะคะสำหรับการไล่สิ่งชั่วร้ายได้ด้วยนะ ไล่พลังงานลบๆได้นะคะ ไล่สิ่งที่มันอาจจะ ปกคลุมพื้นที่นั้นๆอยู่ได้นะคะ อย่างเช่นง่ายๆเลยนะ เวลาที่เราทำอาหารแล้วมีกลิ่นอาหารเราจุดเทียนเนี่ย เทียนก็จะดูดกลิ่นต่างๆเหล่านั้นนะคะ แล้วก็คอยทำให้บ้านของเราเนี่ยมีบรรยากาศที่ดีขึ้น ปรับพลังงานให้ดีขึ้น แล้วก็น่าอยู่มากขึ้นนะคะ นั่นเลยทำให้ณชาคิดว่าเทียนนี่มันน่าสนใจมากๆนะ ในการที่จะนำมาช่วยณชาเรียนรู้เรื่องของ spiritual นะคะ ณชาก็เลยไปหาข้อมูลนะคะว่าในความรู้เรื่องของ spiritual เนี้ยมันมีการใช้เทียนฝึกเรื่องอะไรบ้าง จนณชาได้เข้าใจว่ามันมีวิธีการหรือเทคนิคหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่าทันตรกะตรันตกะนะคะ เป็นการฝึกแบบโยกีนะคะ ชาวโยกีนะคะ หรือว่าโยกิสเนี่ยเขาใช้เทียนเพื่อที่จะ ฝึกพลังงานของจิตด้วยการเพ่งมองเปลวเทียนนะ จริงๆแล้วนะคะณชาเห็นที่ทำคลิปที่ต่างประเทศนะคะ ทำและเขาใช้เทียนที่เป็นเทียนแบบ pillar candle หรือว่าเป็นเทียนที่เป็นเล่มนะคะ แต่ว่าเพราะที่บ้านณชามีเทียนแบบที่ณชาทำนะ ณชาก็ใช้เทียนที่ณชามี เพราะณชาคิดว่าเราไม่ควรมีข้อจำกัดจากประเภทของเทียนในการเรียนรู้สิ่งต่างๆนะ ณชาก็ใช้แบบนั้น ในวันที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวอ่ะ มันเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ของที่นี่นะ ซึ่งณชาก็นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ณชามีหลักฐานด้วยนะว่าณชาถ่ายคลิปเอาไว้ เพราะณชามีความตั้งใจว่าณชาอยากจะพูดเรื่อง candle gazing เนี่ยนะคะ เนี่ยเห็นไหมว่าจดเอาไว้เยอะมากๆเลยนะ อยากจะพูดเรื่อง candle gazing ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ายิ่งณชาได้ฝึกณชาเองอ่ะ ได้เรียนรู้ ปัญญาเกิดปัญญาเกิด wisdom นะคะ เกิดการเรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายเลยนะ จากการแค่นั่งมองเทียนอย่างเดียว ข้อแรกเลยนะ เราได้เรียนรู้ตัวเรามากขึ้นนะคะ ข้อที่สองเลย เราได้เห็นสัจธรรมของชีวิตนะ ได้เห็น philosophy ของมัน แล้วก็ได้เอามาเกี่ยวข้องผูกพันนะคะ กับการที่เราศึกษาเรื่องของ spiritual อยู่ แต่ที่ณชารู้สึกว่ามันมหัศจรรย์ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ คือณชาเริ่มเห็นว่าเทียนเนี่ยมันเป็นมันสามารถที่จะมองให้มันเป็น mirror principle ได้นะ พอมองเทียนไปแล้วนะคะ มันมีความรู้สึกว่า เงาของเทียนอ่ะมัน มันสะท้อนไปที่น้ำตาเทียนที่ละลายอยู่ที่พื้นผิวของเทียนจากการที่ มีความร้อนนะคะ เข้าไปทำให้เกิดพลังงานแล้วก็สร้างเป็นแสงสว่างขึ้นมา หลังจากนั้นแล้วเนี่ยณชาเองก็ได้เรียนรู้ต่อนะคะว่า อาจจะเป็นเรื่องของ law of correspondence ก็ได้นะ วันนี้เราจะพูดเกริ่นเอาไว้นะคะ คลิปต่อไปจะมานั่งเล่าให้ฟัง วันนี้จะขอพูดในเรื่องของแผ่นดินไหวก่อน เพราะว่าณชามองว่า มันไม่น่าเชื่อเลยจริงๆนะ ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ที่มันแบบ บังเอิญได้มากขนาดนี้ค่ะ ณชาเขียนเอาไว้นะคะ วันที่ณชานั่งทำ candle gazing เนี่ยเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ของที่นี่ แต่ว่าจะเป็นช่วงเวลาบ่ายๆแล้วนะ ที่เหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ ก็หนึ่งบ่ายโมงยี่สิบใช่ไหม ประมาณบ่ายโมงยี่สิบที่มีเหตุการณ์แผ่นดินไหว ณชานั่งอัดคลิปนะคะ เริ่มต้นตั้งกล้องแล้วก็นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ช่วงเวลานั้นคือ สิบเอ็ดโมงยี่สิบ หรือว่า ห้าทุ่มยี่สิบ ของที่นี่พอดี เวลาเดียวกันพอดี ในช่วงเวลาของการฝึกนะคะ ณชารู้สึกว่ามองเทียนไปมองไปที่เปลวเทียนแล้วอะในขณะที่ณชาเพ่งมองเทียนอยู่อะใจของณชาค่ะ มันรู้สึกขอบคุณ รู้สึกว่ามันมีพลังของความขอบคุณอะขึ้นมาแบบตลอดเวลาเลยนะ อยู่ที่แบบความรู้สึกของเรา อยู่ที่ feeling ของเรา ทั้ง ห้า นาทีที่ณชานั่งเพ่งมองเทียนนั้น พอณชาแวบขึ้นมาเรื่องของความขอบคุณแล้วอ่ะ ภาพมันก็จะตัดไปที่ขอบคุณเรื่องอะไร อะไรแบบนี้นะคะ อยู่ตลอดเวลา ความคิดของณชาจะรู้สึกแต่ว่าขอบคุณแม่นะเนี่ย โอ้โห ขอบคุณกับข้าวที่แม่เคยทำให้ ขอบคุณนะที่แบบตอนเด็กๆแม่สอนให้ทำแบบนั้นสิ แบบนี้สิ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นคือเรื่องของแบบ การขอบคุณแล้วก็การกลับไปนึกย้อนถึงถึงสมาชิกในครอบครัวนะคะ ซึ่งมันก็แปลกประหลาดมากๆนะคะ เพราะว่าณชารู้สึกว่ามันผุดขึ้นมาในเวลานั้นพอดี เมื่อครบเวลา ห้า นาทีแล้วอะ ณชาก็เลยคิดว่าเฮ้ยแบบความขอบคุณมันยังตื้นตันมากๆเลยอะ ณชาอยากนั่งทำสมาธิต่อ ณชาก็เลยต่อเนื่องเลยนะคะ ต่อเนื่องแบบนั่งหลับตาอยู่หน้าเทียน แล้วก็ นั่งทำสมาธิ ช่วงเวลาที่นั่งทำสมาธิอะ ณชาก็รู้เลยว่าแบบณชาขอบคุณคนนั้นที่แบบเราเห็นภาพเขาปั๊บเราก็หาโอกาสนะคะ หาคำที่เราจะใช้ขอบคุณที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เราจำได้ยังไง แล้วก็ในช่วงเวลานั้นณชาได้เรียนรู้ว่าณชาขอบคุณหลายคนมาก ขอบคุณทุกคนที่ณชามองเห็นในความคิดที่ผุดขึ้นมา และณชาใช้วิธีนั่งสมาธิแบบนี้โดยที่ไม่ได้จับเวลานะ ก็คือนั่งตามความรู้สึกเลยนะคะ นั่งตามสัญชาตญาณของเรา ซึ่งมันก็จะประมาณอีก สิบสอง นาทีนะ หลังจากที่ทำ candle gazing แล้ว พอณชาลืมตาขึ้นมานะคะ ลืมตาขึ้นมามองเทียน จากที่รู้สึกขอบคุณ ซึ่งมันเป็นความรู้สึกแบบอิ่มเอม แล้วก็มีความสุขมากๆนะ ที่ในเวลาที่เราขอบคุณใครนะคะ ภาพที่เราเห็นเราจะเห็นเลยว่า มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแล้วเราขอบคุณเขา บางครั้งมันเป็นภาพที่เราอาจจะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีมาก่อน แต่เพราะสิ่งนั้นเกิดขึ้น มันเลยทำให้ชีวิตเรามายืนอยู่ตรงนี้ ณชาก็ขอบคุณสิ่งต่างๆเหล่านั้น ขอบคุณที่มาสอน ขอบคุณที่มาบอกให้เราได้รู้เรื่องนั้น ขอบคุณที่มาทำให้เราเข้าใจสิ่งนี้มากขึ้นนะคะ มันมีแต่โอกาสในการขอบคุณ และเมื่อเราขอบคุณไปแล้ว ไม่ว่าประสบการณ์ในอดีตจะเป็นอะไรก็ตามอะค่ะ เรายังได้โอกาสที่จะให้อภัยด้วย ได้โอกาสที่จะรักเพิ่มมากขึ้นด้วยนะ ณชาคิดว่ามันสวยงามมากๆ แต่มันแปลกไหมคะที่ พอลืมตาขึ้นมา ณชารู้สึกเวียนหัวมากอะค่ะ ปวดหัวมาก แล้วก็เวียนหัวมาก ทำไมแบบมันมึนแบบแปลกประหลาดไม่เคยมีอาการแบบนี้เลย วันนี้เป็นอะไรเนี่ย ณชาก็คิดว่าหรือว่าณชานอนดึกเกินไปนะคะ เพราะตอนนั้นมันก็แบบเกือบจะเที่ยงคืนแล้วเนาะ ณชาก็แบบเอ หรือว่าทานอาหารเย็นน้อยเกินไปนะคะ ณชาก็เลยไปหยิบ celery นะ เป็นก้าน celery ขึ้นมาชิ้นเล็กๆนะคะ มาลองท้องแล้วก็กิน almond milk อะ นมอัลมอนด์หนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะเตรียมตัวเข้านอนละ แล้วก็มาเปิดโทรศัพท์ดู แล้วก็ต้องตกใจมากเลยเพราะว่า มีเหตุการณ์แผ่นดินไหว ทีแรกนะที่เห็นคลิปตึกถล่มอะณชาคิดว่า เอ ไอ หรือเปล่า ณชาไม่เชื่อนะคะ ไม่เชื่อจริงๆ ณชาคิดว่า เอ ไอ แน่เลยณชาก็ผ่านไปอีกนะ เพื่อที่จะดูว่ามันมีข่าวอะไรบ้างนะคะ มันใช่ของจริงไหม แล้วก็เปิดไปก็เห็นนะคะ เพจข่าวที่คิดว่าน่าจะเชื่อถือได้อะ โพสต์ว่ามีแผ่นดินไหวรุนแรงเกิดขึ้น เมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วณชาก็เห็นคอมเมนต์ของเพื่อนณชาที่ณชาเรียนมาตั้งแต่เล็กอะ พูดว่าที่บ้านเวียนหัวมากนะคะ แบบสั่นแรงมาก ณชาก็แบบตกใจมากๆเลยนะ เลยทำให้ณชาแบบ คิดว่าณชาควรจะโทรหาน้องหรือโทรหาแม่ก่อนนะคะ แต่ว่าเพราะน้องสาวของณชาทำงานนะ เป็นเภสัชกร เพราะฉะนั้นเขาจะอยู่ในตึก เขาจะอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วเขาก็จะต้องเดินทางหลายที่นะ ณชาคิดว่าเขามีความเสี่ยงสูงนะคะ ที่จะอาจจะไปอยู่ในจุดที่อันตรายมากกว่าแม่ที่อยู่ที่บ้าน ณชาก็รีบโทรหาน้องสาวนะ แล้วน้องบอกว่าแบบหนูปลอดภัยค่ะ แล้วณชาก็ถามว่าโอเคไหม เป็นยังไงบ้าง คือพี่เป็นห่วงมากเลย แล้วตอนนี้ทุกอย่างโอเคไหม ก็บอกว่าโอเคแล้ว แต่ว่ามันสั่นแรงมากเลย แล้วเขาก็แบบเออที่บ้านไม่มีอะไรเสียหายในเวลานี้นะ ยังไม่เห็นว่ามีอะไรเสียหายเลยนะ แต่แบบโคมไฟสั่นแรงมากนะ แล้วณชาก็ถามแบบเออแล้วเป็นยังไง แล้วแม่เป็นยังไง แม่แม่ปลอดภัยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ณชาก็บอกว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นอ่ะพี่ก็สบายใจแล้วว่าทุกคนปลอดภัย เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะพี่พักผ่อนก่อน คืนนี้ดึกแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะโทรหาอีกทีนึง จะโทรหาแม่อีกทีนึง ก็ขอให้หนูช่วยดูแลแม่ด้วยนะ นั่นก็คือสิ่งที่ณชานะคะ ได้เรียนรู้ว่าแบบมันมีบางอย่างทำให้ณชาได้รู้นะคะ ว่าณชาต้องเช็คนะ ซึ่งมันแบบมันเวียนหัวก่อน มันปวดหัวก่อน แล้วมันก็ได้รู้ข่าวตอนนั้นเลยอะค่ะ ซึ่งณชาก็ capture เอาไว้นะคะ ว่าณชาตั้งกล้องทำคลิปจริงๆในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีของที่นี่ หรือว่าประมาณ ห้าทุ่มยี่สิบ นะคะ ซึ่งมันเป็นเวลาที่เมื่อณชาไปย้อนดูในข่าวอะแผ่นดินไหวเกิดขึ้นเวลาประมาณบ่ายโมงยี่สิบของประเทศไทยพอดีนะ แล้วก็ณชาก็โทรหาน้องสาวนะคะจริงๆ แล้วก็ capture เอาไว้นะ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ลองทำความเข้าใจนะคะว่าแบบนี้มันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดไหม มันเป็นสิ่งที่จิตของเราอะพยายามที่จะส่งแล้วก็รับข้อความด้วย telepathy หรือว่าโทรจิตหรือเปล่า นี่เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้ณชาเรียนรู้ว่าจิตมีพลังมาก จิตเดินทางเร็วมากในความคิดของณชาจากสิ่งที่ณชาได้รับเรียนรู้แล้วก็ประสบพบเจอด้วยตัวเองแบบนี้นะ จิตเดินทางเร็วมาก ไปเร็วกลับเร็ว ทั้งๆที่ตัวเราอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มันสามารถที่จะช่วยส่งพลังงานความรักของเราได้นะ ทำให้ณชาเรียนรู้ว่ามันแปลกมากๆนะ ซึ่งพลังงานแห่งความรัก พลังงานของการรู้คุณค่าและการขอบคุณเนี่ย มันเป็นพลังงานที่ vibration สูงมากๆนะคะ ก็อยากที่จะฝากเอาไว้แบบนี้นะ เนี่ยณชาเขียนเอาไว้นะว่า เมื่อลืมตาขึ้นมาเรามีความรู้สึกมึนหัว ปวดหัว หัวหมุนๆ เป็นอาการที่แปลกประหลาดมากๆ แต่ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรถึงมีอาการเหล่านี้นะคะ ซึ่งณชาบอกเลยนะว่าผ่านมาแล้วหลายวันนะคะณชายังยังจำความรู้สึกนั้นได้ แล้วณชารู้สึกแบบขอบคุณจริงๆนะที่ สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้น มันไม่มีคำว่าบังเอิญเลยนะคะ ทั้งไทม์ไลน์เวลา แล้วก็เหตุการณ์ที่ณชาได้รู้ แทบจะเสมือนกับว่าเข้าไปอยู่แบบ ในช่วงเวลาเดียวมิติเวลาเดียวกันกับเหตุการณ์ที่คนไทยต้องเจอเลยอะเพราะว่าณชามีความรู้สึกว่ามันปวดหัวเวียนหัว แล้วก็มึนหัวแบบ อยู่ดีๆมันก็แบบโคลงเคลงขึ้นมาทั้งๆที่นั่งอยู่นะ แล้วก็เนี่ยนะคะ พอเปิดโทรศัพท์ขึ้นมากลับพบว่าเมืองไทยเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงมาก โทรหาน้องแล้วก็ทราบว่าทุกคนปลอดภัยนะ ก็ยิ่งรู้สึกขอบคุณเข้าไปใหญ่นะคะ มันเป็นพลังงานของการหยั่งรู้ที่เติบโตแล้วก็เข้มข้นของจิตวิญญาณของณชาจริงๆนะ ก็มันเป็นประสบการณ์ที่ เมื่อเราเข้ามาเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ค่ะ แล้วก็เราตั้งใจศึกษาแล้วเราก็เปิดใจรับนะคะ สิ่งต่างๆที่ทำอยู่เนี่ย เราก็ทำด้วยความสบายๆเนาะ เราไม่ได้กดดันอะไรนะคะ เราเรียนรู้ไปค่ะ เราเชื่อเสมอว่าทุกๆวันที่เราเรียนรู้นะ เราได้อะไรกลับมาตลอดเลย เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะณชายังอยากที่จะ inspire ทุกคนนะคะ อยากที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนมองเห็นคลิปนี้นะ เป็นเหมือนวิทยาทาน แล้วก็เป็นเหมือนการนั่งพูดคุยกันเหมือนเพื่อนมาเล่าให้ฟังนะว่าเราทำแบบนี้แล้วมันดี แล้วเราอยากให้เธอทำบ้างนะ อยากให้เธอได้ลองเปิดใจ ลองทำดูวันละ ห้า นาที การทำวิธีนี้นะคะ หรือแม้แต่การฝึกวิธีอื่นๆเนี่ย เพื่อที่จะเปิดตาที่สามเนี่ยมักจะใช้เวลาก่อนนะ เราอาจจะต้องใช้เวลาลงทุนทำบ่อยๆสักหน่อยนะคะ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่คุณทำได้แล้วเนี่ย เมื่อไหร่ที่ตาที่สามของคุณมีพลังแล้วก็เริ่มเปิดขึ้นมาแล้วนะคะ คุณจะได้เรียนรู้ถึงพลังแห่งการหยั่งรู้ที่เรียกว่า realization นะคะ ที่มันจะเข้มข้นมาก และณชาเชื่อว่านี่แหละคือสิ่งที่จะทำให้คุณได้อยู่กับปัจจุบันและทำทุกๆวันให้ดีที่สุดอย่างเสมอต้นเสมอปลายคลิปนี้ขอฝากเรื่องแปลกประหลาดที่เป็นประสบการณ์โดยตรงแบบส่งตรงจากอเมริกาถึงที่เมืองไทย แล้วก็ขอส่งความห่วงใยนะคะ ขอให้ทุกคนกลับเข้าสู่สภาวะปกติ แล้วก็ใช้ชีวิตมีสติ แล้วก็อยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดนะ ยังไงก็ ต้องขอบอกว่าเป็นห่วงนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคน take care คลิปนี้ขอบคุณจากใจ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เรื่องของ candle gazing มันแปลกประหลาดมากๆ เดี๋ยวเราจะมานั่งเล่าให้ฟังกันอีกนะ ว่าเรามองเห็นอะไรจากเทียน สำหรับคลิปนี้ลาลาก่อนนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย